สุขภาพดีเริ่มที่ความรู้ วันนี้ผมจะมาพูดกับเรื่องของถ้าตายแล้วร่างกายจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอซียู พบกับผมหมออาร์ตผู้เชี่ยวชาญอายุรกรรมโรคปอดและ ไอซียู ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับร่างกายของคนเรานะครับ ก็พอดีมีลูกเพจเนี่ยขอมาว่าอยากให้ทำความรู้กับว่าถ้าร่างกายเราเสียชีวิตแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็เอาข้อมูลมานะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเอามาจากคุณหมอลุดวิกนะครับ ก็เป็นคุณหมอนิติเวชนะครับ เป็นคุณหมอที่ทำการเกี่ยวกับการตรวจศพนั่นเองนะครับ เขาก็เขียนบทความหนึ่งขึ้นมาเกี่ยวกับว่าถ้าร่างกายเสียชีวิตแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมก็เอาเนื้อหาบางส่วนเนี่ยมานะครับ มาพูดให้เข้าใจง่าย หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเวลาเสียชีวิตแล้วเนี่ยทำไมเราถึงรู้ได้ว่าเสียชีวิตไปแล้วกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือบางคนอาจจะไปชอบอ่านการ์ตูนหรือสารคดีแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ย อย่างการ์ตูนอย่างโคนันหลายๆคนอาจจะรู้จักใช่ไหมครับ เขาก็จะมีการประมาณการว่าเสียชีวิตจากอะไรเสียชีวิตมานานเท่าไหร่นะครับ เขาก็ใช้ลักษณะตรงนี้เนี่ยมาช่วยในการบอกได้นะครับ ร่างกายหลังเสียชีวิตนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในทุกคนนะครับ แต่บางคนเนี่ยอาจจะเกิดเร็วหรือเกิดช้าได้ มันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมตรงตอนที่เขาเสียชีวิตนะครับ บางที่อากาศเย็น บางที่อากาศหนาว บางครั้งเสียชีวิตในทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้เนี่ยมันมีผลต่อสภาพศพทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปัจจัยรบกวนที่ว่าเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ย เช่นอุณหภูมิฤดูกาลนะครับ หรือตำแหน่งที่พบศพนะครับ หรือปริมาณไขมันในร่างกายอ้วนกับผอมเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะครับ หรือการใส่เสื้อผ้าหรือถอดเสื้อผ้าเนี่ยมันก็จะมีผลต่ออุณหภูมิด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันก็จะทำให้การเสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันไปได้นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทันทีเวลาที่คนเราเสียชีวิตนะครับ สมมติเวลาผมมีผู้ป่วยหนักเนี่ยผมก็จะแจ้งญาติว่าผู้ป่วยเนี่ยใกล้เสียชีวิตแล้วนะ แล้วพอถึงตอนที่เขาเสียชีวิตเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นทันทีนะครับ ถ้าเกิดเรามาอยู่ในช่วงเวลาที่เขาเสียชีวิตนะครับ อย่างแรกก็คือเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ขยับตัวนะครับ ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆของร่างกายแล้วนะครับ ไม่มีการขยับศีรษะ ไม่มีการขยับมือ ไม่มีการขยับขาหรือกล้ามเนื้อกระตุกให้เห็นนะครับ อันที่2คือจะหยุดการหายใจนะครับ หน้าอกเนี่ยก็จะไม่มีการขยับขึ้นลงนะครับ ไม่มีลมหายใจเข้าออกผ่านจมูกนะครับ การหายใจเนี่ยก็คือจะหยุดไปนะครับ อันที่3คือเรื่องของหัวใจหยุดเต้นนะครับ ถ้าเราไปฟังเสียงหัวใจเต้นเนี่ยก็จะไม่มีเสียงหัวใจเต้น ทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจออกมาก็จะไม่พบการเต้นของหัวใจนะครับ ตรงนี้ก็บอกถึงหัวใจเนี่ยหยุดทำงานแล้ว อันที่4คือสมองหยุดทำงานนะครับ การที่สมองหยุดทำงานเนี่ยเราก็อาจจะประเมินได้จาก ลักษณะภายนอกว่าไม่มีการเคลื่อนไหวความรู้ตัวแล้วนะครับดูม่านตาเนี่ยม่านตาก็จะไม่ตอบสนองต่อแสงนะครับพวกปฏิกิริยารีเฟกต่างๆของร่างกายนะครับเช่นการเอากระตุ้นให้เกิดอาการไอนะครับการดูดเสมหะเพื่อให้ไออย่างเงี้ยก็จะไม่มีการไอออกมานะครับตรงนี้พวกรีเฟกพวกนี้ก็จะหายไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีหลังจากที่เสียชีวิตนะครับ แต่ในช่วงแรกเนี่ยลักษณะแตกต่างกันเนี่ยเราจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า algor mortis นะครับเขาบอกว่าร่างกายเนี่ยหลังจากที่เราเสียชีวิตไปนะครับร่างกายเนี่ยก็จะเริ่มสูญเสียความร้อนในร่างกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเวลาเราไปเจอคนที่ ใกล้เสียชีวิตเนี่ยบางทีเราจะจับตัวเขาเนี่ยแขนขาจะเย็นเจี๊ยบเลยนะครับซึ่งถ้าเขาเสียชีวิตเนี่ยความร่างกายก็จะค่อยๆเย็นลงเย็นลงนะครับซึ่งปกติอุณหภูมิของร่างกายเราเนี่ยมันอยู่ที่37องศาใช่ไหมครับมันก็จะค่อยๆลดลงลดลงมาจนเท่ากับอุณหภูมิสิ่งแวดล้อมขณะนั้นนะครับโดยเราจะประเมินว่าเวลาระยะเวลาที่อุณหภูมิเขาลดลงเนี่ยจะประมาณ 1.5 ฟาเรนไฮต์ต่อชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราประเมินว่าอ๋อสภาพศพคนนี้เนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาเท่าไหร่ถ้าเราวัดอุณหภูมิของผู้เสียชีวิตตอนนั้นนะครับ ส่วนอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า rigor mortis นะครับก็คือว่าเวลาที่มีการเสียชีวิตเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยจากเดิมเนี่ยมันคลายตัวตอนแรกใช่ไหมครับไม่มีการขยับเคลื่อนไหวอะไรเลยเนี่ยมันจะเริ่มค่อยๆแข็งตัวขึ้นมานะครับจากการที่เรามีการหยุดการสร้างพลังงานพวก ATP อะไรในร่างกายนะครับประมาณ 1-2 ชั่วโมงหลังเสียชีวิตเนี่ยแล้วถึงจะค่อยกลับมาคลายตัวอีกครั้งหนึ่งหลังเกิน 24 ชั่วโมงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในศพผู้เสียชีวิตเนี่ยเราจะพบลักษณะของ แข็งค้างได้นะครับเราจะเคยเห็นผู้เสียชีวิตที่แข็งค้างอยู่ในท่าใดท่าหนึ่งท่างอแขนท่างอขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะพบขนเนี่ยตั้งขึ้นมาได้นะครับเขาพบขนตั้งที่เกิดจากภาวะ rigor mortis เนี่ยว่า cutis anserina นะครับก็เป็นคำศัพท์ของหมอนะครับอันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นว่าตอนแรกที่เราเสียชีวิตเนี่ยมันจะกล้ามเนื้อคลายตัวแล้วสักพักประมาณ 1-2 ชั่วโมงหลังเสียชีวิตเนี่ยก็จะกลับมาแข็งตัวได้นะครับแล้วก็จะคลายตัวอีกครั้งหนึ่งที่ 24 ชั่วโมงไปแล้วนะครับ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า livor mortis นะครับ livor mortis เนี่ยมันเกิดจากการที่เลือดของเราเนี่ยนะครับปกติร่างกายเราจะมีเลือดแล้วก็มีหัวใจคอยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงที่ต่างๆของร่างกายใช่ไหมครับ พอร่างกายเราเสียชีวิตเนี่ยหัวใจหยุดทำงานเลือดก็จะหยุดการไหลเวียนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีเลือดมันเป็นน้ำเลือดใช่ไหมครับมันก็จะตกลงตามแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอสมมุติเราเสียชีวิตในท่านอนหงายนะครับมันก็จะมีรอยจ้ำแดงตามผิวหนังส่วนที่อยู่ด้านล่างนะครับในช่วง 1-3 ชั่วโมงแรกแล้วก็จะเป็นทั่วๆมากขึ้นในช่วง 6-8 ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเลือดก็จะค้างแข็งตรงนั้นนะครับแม้เราจะมาเปลี่ยนท่าขยับท่าทางอะไรในตอนหลังเนี่ยมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนตำแหน่งของจ้ำเลือดให้เกิดขึ้นแล้วนะครับซึ่งลักษณะนี้ก็เลยจะบอกได้ว่าตอนเสียชีวิตเนี่ยเขาอยู่ในท่าไหนในช่วงแรกนะครับเราเรียกลักษณะนี้ว่า postmortem lividity นะครับมันเป็นคำที่อธิบายสภาพผู้เสียชีวิตที่เราไปเจอแล้วก็มีลักษณะรอยจ้ำแดงนะครับ คราวนี้ในกรณีที่บางครั้งเนี่ยเราพบว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยอาจจะมีอะไรบางส่วนรัด บริเวณมือหรือบางคนเนี่ยอาจจะผูกคอใช่ไหมครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าลักษณะที่เกิดขึ้นเนี่ยบริเวณนั้นนะก็จะขาวซีดเลยนะครับเพราะว่าเลือดมันมาเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมครับจากการที่โดนรัดอยู่บริเวณนั้นก็จะเป็นสีขาวผิดปกติและไม่พบจ้ำเลือดขึ้นมานะครับก็เลยทำให้เราสามารถบอกได้ว่าผู้ป่วยรายนี้น่าจะผูกคอเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่เอามาใช้บอกได้นะครับลักษณะนี้เราเรียกว่า livor mortis นะครับการเปลี่ยนแปลงช่วงหลังนะครับหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีคำที่เรียกว่า autolysis นะครับก็คือการที่ร่างกายของเรามันมีเซลล์หลายๆเซลล์อยู่รวมกันใช่ไหมครับเวลาที่เซลล์มันตายเนี่ยมันก็สามารถปล่อยเอนไซม์ออกมาเพื่อย่อยสลายตัวเองได้นะครับซึ่งสิ่งที่เห็นอย่างแรกเลยเนี่ยเราพบว่าจะเป็นกระจกตาเนี่ยที่เป็นสีขาวเกิดขึ้นมานะครับซึ่งภาวะนี้ก็คือภาวะ autolysis นั่นเองนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าเวลาที่เราบริจาคร่างกายนะครับถ้าใครบริจาคร่างกายเนี่ยเขาก็จะรีบ กระทำหลังจากที่เสียชีวิตแล้วนะครับเพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเซลล์ของเราเนี่ยมันก็จะเสื่อมสลายไปเองได้ด้วยตัวเองนะครับ อันที่2คือ putrefaction นะครับซึ่งพวกนี้ก็คือเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยเรามีแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับอยู่ในร่างกายของเราหรือตามผิวหนังของเราเนี่ยมันก็จะมีแบคทีเรียอยู่แล้วแต่มันยังไม่ได้ทำให้เกิดโรคนะครับแต่พอเราเสียชีวิตไปเนี่ยไอเชื้อพวกนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งจำนวนมากขึ้นนะครับเพราะร่างกายเราไม่มีเม็ดเลือดขาวไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วใช่ไหมครับไอเชื้อพวกนี้มันก็จะแบ่งจำนวนมากขึ้นและมากในช่วง 24 ชั่วโมงนะครับอย่างแรกที่เห็นเลยก็คือบริเวณท้องของเราผิวหนังของเราเงี้ยนะครับมันก็จะมีสีเขียวคล้ำๆขึ้นมานะครับจากการที่มันเริ่มเน่าแล้วนะครับแล้วก็มีการสร้างสารไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับไปจับกับเม็ดเลือดแดงจะได้สีออกเขียวๆขึ้นมานะครับซึ่งเราจะพบลักษณะนี้เริ่มที่ท้องน้อยก่อนนะครับจะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาซึ่งลักษณะนี้ก็บอกถึงว่าเราเสียชีวิตเนี่ยน่าจะเกิน 24 ชั่วโมงไปแล้วนะเริ่มมีการเน่าเกิดขึ้นนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีการสร้างสารอื่นๆโดยตัวแบคทีเรียได้นะครับเช่นพวกแอมโมเนียคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่ามีเทนนะครับทำให้เกิดแก๊สในร่างกายท้องเนี่ยก็จะเริ่มบวมโตหน้าบวมผิวหนังบวมเกิดขึ้นนะครับพวกนี้ก็จะพบในช่วงวันถึง2วันไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นในคนที่เสียชีวิตมาไปแล้วเวลาหนึ่งเนี่ยจะเริ่มบวมอืดเกิดขึ้นก็เกิดจากแบคทีเรียพวกนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะเริ่มพบพวกหนอนแมลงเกิดขึ้นได้นะครับตามแผลต่างๆในช่วง 24-48 ชั่วโมงนะครับ และถ้าเกิดอากาศร้อนอย่างบ้านเราถ้าอากาศร้อนเนี่ยการเน่าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเร็วมากขึ้นนะครับเหมือนเราซื้อผลไม้มาเราก็จะสังเกตว่าหน้าร้อนเนี่ยผลไม้ก็จะเสียเร็วกว่าหน้าหนาวอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็เหมือนกันหลักการคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งจากการที่เสียชีวิตพวกนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมา ประเมินเรื่องของระยะเวลาการเสียชีวิตประเมินเรื่องของว่าเอ๊ะเขาเสียชีวิตขณะที่เสียเนี่ยเสียจากสาเหตุอะไรพอจะบอกได้บ้างนะครับในบางกรณีนะครับแต่จริงมันก็จะมีตรวจละเอียดมากกว่านี้แต่ผมไม่ได้เอามาพูดนะครับคราวนี้จะมีการเสียชีวิตที่เราจะต้องมีถือว่าเป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาติต้องมีการตรวจชันสูตรศพนะครับเพื่อที่ว่าเอ๊ะเพราะเราไม่รู้ว่าการเสียชีวิตแบบนี้เนี่ยมันเกิดจาก มีคนมาทำร้ายร่างกายหรือเปล่านะครับหรือเขาทำร้ายตัวเองนะครับซึ่งการเสียชีวิตที่ต้องมีการตรวจพิสูจน์ศพนะครับเช่น1คือการฆ่าตัวตายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนบอกว่าคนนี้สงสัยฆ่าตัวตายเนี่ยอันนี้ต้องวินิจฉัยดีๆว่าเขาฆ่าตัวตายหรือถูกผู้อื่นมาฆ่าเขานะครับแล้วก็จะตรวจศพและดูลักษณะหลักฐานต่างๆนะครับ อันที่2คือถูกผู้อื่นทำให้ตายอันนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าเกิดสมมติมีเป็นกรณีแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องไปพิสูจน์ว่าเอ๊ะถูกผู้อื่นเนี่ยทำให้ตายจริงหรือเปล่านะครับและทำให้ตายด้วยสาเหตุอะไรนะครับ อันที่3คือตายโดยอุบัติเหตุนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอันนั้นเนี่ยคือเขาประสบอุบัติเหตุจริงๆหรือบางคนเราอาจจะเคยได้ยินนะครับก็อาจจะโดนวางยาก่อนนะครับแล้วก็ไปจัดฉากให้อยู่ในรถใช่ไหมครับแล้วก็ทำให้เหมือนเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นแบบในหนังในละครเลยนะครับก็พอไปตรวจอ้าวปรากฏเจอยาในร่างกายในศพอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุจริงๆจึงเป็นเหตุผลว่าต้องตรวจนะครับ อันที่4ถูกสัตว์ทำร้ายนะครับถ้าเกิดมีอุบัติถูกสัตว์ทำร้ายร่างกายแล้วเสียชีวิตนะครับพวกนี้ถือเป็นผิดธรรมชาติก็ต้องมีการตรวจชันสูตรพลิกศพดูนะครับว่าแบบเอ๊ะมันสัตว์ทำร้ายจริงไหมหรือโดนพิษหรือโดนอะไรหรือเปล่านะครับ อันที่5คือตายโดยยังมิปรากฏเหตุนะครับคือตอนนั้นเนี่ยคุณหมอไปดูแล้วเอ๊ะ มันไม่รู้จริงๆว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับอันนี้ก็ต้องมีการตรวจชันสูตรพลิกศพดูนะครับซึ่งพวกนี้เป็น5ข้อที่ถือว่าเป็นการเสียชีวิตผิดธรรมชาตินะครับต้องมีการตรวจเพิ่มเติมนะครับจะต่างกับการที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลซึ่งเรารู้อยู่แล้วเป็นโรคเจ็บป่วยรุนแรงส่วนใหญ่ถ้าเสียชีวิตในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะไม่มีต้องมาชันสูตรพลิกศพอีกทีหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ